พี่น้องครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบจะไปบ้านห้วยบงนะฮะมีหยังอยู่ที่บ้านห้วยบงวันนี้นะฮะบอกกันเลยว่าบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิงแล้วก็ตัวเองนี่นะอยากเห็นนะบ่แม่นท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเองนี่นะอยากเห็นนะฮะ อ่าทุ่งกังหันลมเนี่ยทุ่งกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยนะผลิตไฟฟ้าที่บอกไว้เลยว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดและแห่งแรกของประเทศไทย และอาจจะบอกได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้เลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โห นี่คือเห็นเสาไฟฟ้าที่อยู่สองข้างทางนะฮะ ที่มองไปสองข้างจะเห็นทีๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยแต่ว่า เป็นหยังเสาไฟมันคือทีแท้เนาะบาวโบเองเกิดความสงสัยและอยากจะรู้จักนะก่อนอื่นต้องพาท่านผู้ชมเดินทางไปพร้อมๆกับบาวโบเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยฮะนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์พี่น้องเอ้ยนะ
อ๋อโถหม่องนี้พี่น้องเอ้ย
อีหยังเอาจะจะจะออนซ่อนอีหยัง
มันงามเป็นพิเศษเด้หม่องนี้
งามเป็นพิเศษงามบ่ธรรมดาไปน้องอ้าย
เออ เป็นเนินแล้วก็เป็นสวนสองข้างทาง
อื มป้าโธ่
สวนมันสำปะหลังป๊าดโถพี่น้อง
ถนนเส้นนี้เนี่ยสวนมันก็มีนะ
แม่น
เสาไฟก็โอ้โหอลังการเลยบ่าวทอง
อลังการเลย
ป้าโธ่
โอ้พี่น้องเห็นบ่กังหันลมอยู่นั่นซ้ายมือน่ะ
เจ้าเห็นอยู่ผู้เดียวไอ้ทองเอ้ยจะบอกไปเบิ่งน้ำเดี๋ยวนี้
แม่น โอ้ยให้พี่น้องได้เบิ่ง
โอ้ว่าซั่นบ่
ป๊า
ข้อยสิพาจะไปเบิ่งแล้วมื้อนี้ข้อยอยากจะเห็นประเทศไทยนะ
ด อา
มีหลายอย่างที่อาจจะบอกได้เลยว่าน่ามาเที่ยวน่ามาเรียนรู้นะฮะ
แม่น
สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปถ่ายกังหันลมเนี่ย
อา แม่นติ
แม่น
ว้ามื้อนี้สิได้เห็นเต็มตาแล้วบาดนี้
โอ้โหพุ่นน่ะป๊า
ป๊า
โธ่บ่าวทอง
ดโถพี่น้องเอ้ย
กังหันลมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะป๊า โธ่
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วบ่
ว้าวเลย
ป๊าดเห็นถนนเลยเห็นกังหันล้มเดี๋ยวนี้
โอ ถนนถนนเห็นหนทางพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
โอ
ฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็มีไอ้ทอง
้ แม่น เต็มไซไลเลยทุกคนเอ้ย
ป๊าเอ้ยหมุนทุกต้นเนี่ยไอ้
อ๋อถูกหมดทุกต้นเลยปู๊พุ่น
ใช่
อ๋อโธ่ยาวไปพุ่นตัวนี่
ไปไสเดี๋ยวนี้
พุ่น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  ไปทางหน้า
โอ้โห
ทางหน้าทางซ้ายแบบว่าเขาเจ้าคือสิวางไปตามอ่า ตามถนนบ่หรือว่าจั่งใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันไปใส่หลายเลยทุกคนเอ้ย
โอ้ โหใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ
เนี่ยแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ย
้
โอ้โห
เฮ็ดเองใส่เอง
อ้าวประเทศไทยเนาะไอ้ทอง
เออสร้างเองผลิตเอง
ทุนตัวเองมันสมองตัวเอง
ป๊าด พู้น โอ้ทุกคนเด้
ใส่เดี๋ยวนี้
พู้น
อ่า
อ๋อโธ่
ได้เห็นธงกังหันลมนะพี่น้องเอ้ยนะครับวันนี้
ยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้
โอ้โหยาวยาวเลี้ยวยาวเลยโอ้โห
โอ้โฮ โอ้หม้องนี้
ป้าสวยทอง
พู้นข้างหน้าเห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่
ท่านผู้ชม โอ้ดู พู้นน่ะเขียนใส่หลายเลยทุกคนเอ้ยเห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นกังหันลมบ่ไอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โธ่ปฏิโทปฏิทังอีพ่ออีแม่เอ้ย
อาโธ่ เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ดีใจนำเจ้าเด้เจ้าเห็นแล้ว
อ่า ก่อน
โอ้โหฝั่งนี้ก็หลายหลายเด้อ้าย
โอ้เสา ฝั่งนี้นี่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยทางซ้ายมือนี่
ป๊า โธ่
อ๋อ
ห่วยแต่ว่าแต่เราสิบ่ได้จอดรถลงไปเบิ่งจักหน่อยวะเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่
เอ้าต้องลองไปหาหาจุดจอดก่อนอ้ายหาจุดที่เป็นแบบเป็นสถานที่บอกได้เลยว่ามองเห็นกังหันลมที่ อ่าหลายๆหน่อยเนาะ
อ่า
เอ้าในเมื่อได้มาแล้วได้มาเห็นแล้วเนี่ย ได้รับรู้นะฮะ
พูน มันบ่ได้สุดเลยเด้อพูนพูน
มุมนี้ โอ้หลายเด้อ้ายป๊าโธ่
พูน โอ้โธ่
แต่ว่าจากกล้องเราคือบ่เห็นอ้ายแต่ว่าสายตาเรามองไปคือเห็นล่ะ
แม่น สายตานี่มองเห็นอยู่คันกล้องนี่บ่ค่อยเห็นปานใดเพราะว่ามันมันมันต้อ้งซูม
โอ ต้องซูม
แม่น
โอ้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นต้องซูมมาใกล้ๆ
โอ้นี่ๆพี่น้องนี่ๆๆเห็นบ่เห็นบ่
ถ้าเบิ่งในตาเปล่านี่อู้ยเห็นใส่หลายเลยบักหลายหนึ่ง
อ
โอื
มพี่น้องเอ้ยนะฮะ
้ย
ถนนก็ดีพี่น้องเอ้ยนะฮะ
แม่น
โอ้โฮ สุดยอดพี่น้องเอ้ยนะประเทศไทยนะเอ้า โรงไฟฟ้าห้วยบงแต่ว่าเรายังบ่ทันฮอดห้วยบงเนี่ยอ้าย
แม่น
เรายังไม่ถึงห้วยบงนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองตามหาบ้านห้วยบงนะฮะเพื่อจะไปมองจุดชมวิวที่บอกกันเลยว่าเห็นทุ่งกังหันลมโอ้โหอ้าย
อ๋อโธ่
โธ่ปะโธ่ปะโธ่ โอ
บ่แม่นหม้องนี้น่ะบ่
้ มองได้เนาะมองได้เนาะ โธ่คือเสาใหญ่แท้อ้าย
อือ
โอ้โห เห็นใจเนาะสิได้เห็นเต็มตาเนาะไป ไปหาหมองมึงไกลๆก่อนนะ
ไปไปๆพี่น้อง
เอาเอาเอา และตอนนี้บ่าวโบ้ก็เจอแยกไฟแดงนะฮะเลี้ยวออกมาจากถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์ห้าเก้านะฮะจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองสองห้าหกนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นทางหลวงแผ่นดินนะฮะจากทางทางหลวงชนบทมาเชื่อมต่อทางหลวงแผ่นดิน อ้าว เพื่อจะมุ่งหน้าไปบ้านห้วยบงนะฮะบ้านห้วยบงนะฮะเพราะว่าอยากจะเห็นนะฮะอยากจะเห็น อ่ากังหันลมผลิตไฟฟ้าบ่าวทอง
แม่น
อ๋อและตอนนี้เราอยู่ที่นะฮะเทศบาลนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบล ห้วยบง บ่าวทองเห็นบ่นะ
อ๋อตกกังหันพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในกล้องบ่บ่ค่อยได้เห็นพี่น้อง
บ่ค่อยเห็นบ่อ้าย
แต่ว่าในตาเปล่านี่โอ้เห็นแบบ
ห้วยมื้อนี้บ่ได้เข้าไปเสียใจแท้ๆเด้อ้ายมื้อนี้ ต้องเข้าไปให้ได้เด้อ้ายมื้อนี้ โอ้จุดนี้
โพดโพดโพด
งามหลาย
ป๊าดโธ่
นี่จุดนี้จุดนี้ พี่น้องเอ้ย จุดนี้จุดนี้ จะมองเห็นได้ชัดเลย แล้วเราจะไปจอดตรงไหนเนาะ และแล้วบ่าวบัวกับบ่าวทองก็พากันมาเห็นนะฮะสถานที่ที่เราจะไปบ่าวทองอ้าวอย่างเท่เลยเนาะเจ้าเนาะฮอดแล้วเด้ทุ่งกังหันลมฮอดแล้วเด้
แม่นบ่
แม่นแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วไป นี่เลยเราจะเข้าไป ชมทุ่งกังหันลมนะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น ร้านกาแฟนะครับนี่เข้ามาทางใน โอ้โห มองเข้าไปเนี่ยจะเป็น ทุ่งกังหันลมห้วยบงนะฮะท่านผู้ชมครับ คือพื้นที่ทุ่งกังหันลมเนี่ยเราเอ่อ หรือว่าจุดที่เราผลิตไฟเราจะเข้าไปเห็นไปไปชมไม่ได้นะเพราะว่าสถานที่ที่หวงห้าม ปึ๊บ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห มองจากสายตากับ มองจากกล้องจะต่างกันเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าจากกล้องนะฮะก็จะไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจากสายตานี่ที่เรามองเห็นนี่โอ้โหแบบ เยอะแยะเลยครับ กังหันลมเยอะมากครับ ผลมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วพุ่น
บรรยากาศสวยงามแฮงทุกคนเด้นี่กังหันลม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวโบจะเข้าไปหาสถานที่ที่อาจจะบอกเลยว่ามองใกล้ๆนะฮะเห็นกังหันลมนะฮะแล้วค่อยจะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกับความตื่นเต้นของทุ่งกังหันลมนะครับ ปาบ่าวทอง ด้วยความที่อยากจะเห็นใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบเองก็เดินเลาะป่าไปนะครับ ย่างไปเลาะป่าพี่น้องเอ้ยนะเพื่อจะเห็นวิว วิวของ กังหันลมนะฮะห้วยบงนะฮะ นครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับนี่เส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปยัง ลพบุรี โอ้โห คือมองเห็นไกลๆนะท่านผู้ชมครับจะเห็นกังหันลมนะฮะแล้วก็จะเห็นทุ่งไร่มันสำปะหลังนะฮะแล้วก็จะเห็นบ้านผู้คนนะฮะแล้วก็จะเห็นเหมือนมีร้านกาแฟนะฮะโอ้โห มาถึงแล้วฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็จะจอดนะฮะจอดแต่ละเส้นทางนะเพื่อจะแวะชมบรรยากาศของ ทุ่งกังหันลมที่บ่าวโบได้ไปนะฮะ จะได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงลมนะฮะ เป็นเสียงของ เครื่องที่กำลังผลิตไฟ ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับว่านี่คือ ทุ่งกังหันลมที่บอกว่าเยอะมากเลยครับเอ๊ะเก้าสิบต้นนี้มันแมนมาเนาะพี่น้องเอ้ยขึ้นหลายแท้ตั้งที่บาโบมานี่ โอ้โห นี่เลยนะฮะทุ่งกังหันลมนะครับริมถนนที่บ่าวโบเดินทางไปวันนี้จะไปลพบุรีนะฮะมาจาก นครราชสีมานะครับก็คือจะเห็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบเองก็ได้เดินทางลงไปนะและจะไปอีกข้างหน้านะครับจะเห็นเหมือนมีจุดที่เป็นผลิตไฟเนาะแต่ว่าจะเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าให้ให้เข้าไปด้านในไหมนะฮะเดี๋ยวตามบ่าวโบไปณจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่าสุดยอดและก็สุดยอดและก็อลังการเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือทุ่งกังหันลมห้วยบงนะฮะคือจะมีบางจุดนะที่เราเข้าไปใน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 สวนในไร่มันนะเจนจะเห็นเหมือนมีเสาไฟที่ใหญ่มากนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปด้านหน้านะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไป ดูแบบใกล้ชิดกว่านี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามบาโบไปเลยกันแล้วกันนะฮะโอ้ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่นะท่านผู้ชมครับพื้นที่ที่บอกได้เลยว่ามองเห็นนะครับเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ยืนถ่ายต้นนะฮะเราไปยืนถ่ายนะฮะไม่รู้เขาจะให้ไปหรือเปล่าต้องขออนุญาตก่อนนะครับ และจุดนี้นะท่านผู้ชมครับจากถนนนะฮะบาโบมาแล้วนะจะมุ่งหน้าไปทางลพบุรีนะฮะลพบุรีนะฮะจะเห็นต้นโอ้โหกังหันลมขนาดใหญ่เลยฮะ อ๋อนี่เลยครับเห็นแล้วนะฮะ เข้ามาฝั่งนี้แล้วเราก็ได้เห็นนะครับ อ๋อ สุดยอดครับ เดี๋ยวลองไปถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนว่าเขาอนุญาตให้เข้าไปด้านในไหมครับ อ๋อ นี่ปอทอง เดี๋ยวเข้าไปถามเจ้าหน้าที่เขาให้เข้าไปเข้าไปด้านในบ่ หรือว่าเขาให้แต่เฉพาะพนักงาน
ฮะ
เดี๋ยวเราไปถามกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือกังหันลม
อ่า ว้าวตรงกลางมัน
สุดยอด
เต็มเลย แต่ว่าบอกกล้าเข้าไปข้างใน
นี่ครับท่านผู้ชมครับมาแล้วนะครับนี่เลย เป็นทุ่งกังหันลมนะครับบอกไว้เลยว่าสุดยอดนะครับบ่าวโบเองก็ได้มาเห็นแล้วสมกับที่การเดินทางมานะครับ อ่าต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่สุดยอด เป็นได้บ่ท่อง
เข้าไปข้างในได้ปะ
บ่ได้แต่แค่นี้เพิ่นว่า
บ่ได้ โอ้อยู่อยู่แค่นี้ก่อนบ่
ให้ได้แค่ซ้ำนี้กับทางนอก แม่น
ป้าตูแค่นี้ก็ชื่นอกชื่นใจแล้วพี่น้องเอ้ยได้มาเห็นกับหูกับตาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือ อ่ากังหันลมผลิตไฟฟ้านะพี่น้อง
กังหันลม แต่แล้วบ่าวบัวกับบ่าวทองก็ได้มา
ประเทศไทย โอ้โห
สถานที่จริงแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
พี่น้องเอ้ย
อ่าสถานที่ผลิตไฟฟ้านะครับห้วยบงนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหอย่างงามเลย
แม่
สุดยอด
โอ้คนเลย นี่
โอ้โหเห็น
มองหันเป็นมองแปลน
เห็นแบบไกลๆเลยนะท่านผู้ชมครับด้านบนจะสูงมากเลย
เป็นมองแปลน
โอ้โห
คนเรียนใส่ล้อก็ได้เขาต่อใส่กับตัวนั้น
ได้มาเห็นแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับตามคำขอนะครับตามหา พลังงานลมนะครับเสาไฟฟ้าบอกได้ว่าใหญ่มากนะครับบ่าวบัวกับบ่าวทองก็จะฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนี่ยมาแล้วหอแล้วแต่เห็นกับตาแล้วท่านผู้ชมครับ
แม่น
นะบ่าวทองเนาะโอ้โหสุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์ต้องไทยแลนด์นะครับมีทุกอย่างให้พวกเราได้เห็นและเรียนรู้นะครับไปเดี๋ยวเดินทางต่อบ่าวทอง
แม่น แม่น ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบาย